สวัสดีครับ
ครับ
เราทีมงานเกษตรโปรพัฒน์วันนี้เราก็ได้มาที่จังหวัด ชุมพรอำเภอท่าแซะซึ่งเป็นสวนของลุงกมลนะครับ วันนี้เราก็ภูมิใจนำเสนอ ทางเลือกทางใหม่ให้กับเกษตรกรในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับสวัสดีครับลุงกมล
ครับผมครับ
วันนี้ ทางเราทราบว่าลุงกมล ปลูกมะละกอมะนาวพริกมากมายแล้วก็มีขายกิ่งพันธุ์ด้วย
ครับครับ
นะครับอยากให้ลุงกมลช่วย แนะนำเกษตรกรนิดนึงว่าการจะซื้อกิ่งพันธุ์ ที่ดีและราคาถูกเนี่ยเป็นยังไงครับ
กิ่งพันธุ์มะนาวเนี่ยโดยทั่วไปแล้วที่ ที่เขาตอนมาขายเนี่ยส่วนมากเอาไปปลูกแล้วมันจะไม่ค่อยมีลูก
ครับ
อาจจะมีก็มีปีละหนแต่พันธุ์ของผมเนี่ยผมผสมพันธุ์เองจะมีทั้งปีไปปลูก เดือนที่สามที่สี่เนี่ยก็จะออกลูกแล้วแต่นี้ผมออกดอกเนี่ยผมให้เด็ดทิ้งให้หมดพอพอได้ผ่านไปปีนึงเนี่ย คุณก็เริ่ม อยู่ที่การดูแลรักษาถ้ารักษาที่ดีเนี่ยพอหกเดือนแล้วคุณก็สามารถให้ติดลูกได้แต่กิ่งพันธุ์ของผมเนี่ย
ครับ
ผมส่งทางไปรษณีย์ถ้าไกลๆไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมา
ส่งทางไปรษณีย์ด้วยโอ้โห
ครับครับ ส่วนมากผมส่งไปพิษณุโลกไป
อ่าแล้ว มะนาวของลุงกมลที่ อ่าตอนกิ่งอยู่เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับ
แป้นพวงครับ
แป้นพวงนะ
แป้นพวงเนี่ยมะนาวเนี่ยผมทำพันธุ์ขึ้นมาเองครับเพาะพันธุ์มาอยู่ประมาณ
อืม
สามสี่ ปีแล้วก็เอาพันธุ์เนี่ยมาทดลองว่าพันธุ์ไหนจะดีอันไหนไม่ดีก็ไม่เอา
คุณสมบัติของพันธุ์แป้นพวงเนี่ยเป็นยังไงครับลุงกมล
มันพิเศษกับมะนาวแป้นแป้นพิจิตรแป้นอภัยพวกนี้เพราะมันจะออกปีนึงตลอดทั้งปีพันธุ์ของผมเนี่ยพอมดมาทันมดก็ออกไม่มาทันก็มดก็ออกแต่นี่อยู่ที่
อืม
บำรุงรักษาเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันจะเก็บได้สาม สามรอบ
สามรอบสามรุ่น
ครับครับ ของผมเนี่ยต้นประมาณสองสองปีเนี่ยผม ขายได้ปีประมาณ สองพันกว่าลูกต่อต้น
อ่า ลุงกมลปลูก มะนาวแป้นพวงเนี่ยใช้ระบบสำเร็จของโปรพัทด้วยถูกไหมครับ
ครับครับครับ
นะอย่าง ปลูกที่รอบหนึ่งเนี่ย มะนาวต้นเนี่ยจะมีอายุได้ประมาณ
ถ้าทำทำแบบของผมเนี่ยต้นจะอยู่ได้เจ็ดปี
กี่ปีครับ เจ็ดปีนะ
เจ็ดปีตอนนี้ผมผมพอ ก็ต้องอยู่ที่การบำรุงรักษาเนี่ยเน้นเป็นเป็นชีวภาพให้มาก
บำรุงดิน ครับ
เป็นมูลสัตว์ให้มาก
ครับ
ไอ้ช่วงที่เราจะให้ให้ให้ผลผลิตให้สมบูรณ์ใกล้จะออกตลาดเราก็ใช้เคมีมาก เนาะแต่เน้นเน้นเน้นอันน้อยมากเพราะว่าดินถ้าเราไปใช้เคมีดิน
อืม แต่น้อยมาก
พอปีที่สองเนี่ยมะนาวจะเหลือง
ครับ
มันเป็นเป็นสารเคมีนะ
แล้วเห็นว่าลุงกมลก็มี ก้าของมะละกอด้วย
ครับครับ
ใช่ไหมครับมะละกอพันธุ์
ครับ พันฮอลแลนด์พันแขกดำ
ฮอลแลนด์ แขกดำ
แขกนวลหรือจะเป็นสรยาครับ
อืมมีหลายพันธุ์นะครับ
ครับครับ
คราวนี้ ถ้าเกษตรกรสนใจจะมาสั่งซื้อกิ่งพันธุ์ของลุงกมลไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือมะละกอเนี่ยขายราคายังไงครับ
ของผมเนี่ย ราคาเยอะ
แพงกว่าเขาไหม
ไม่ไม่มีเพียงก็
ไม่มีนะ
แล้วก็รับประกันได้ของผมเนี่ยคุณไปอย่าง มะนาวเนี่ยคุณไปปลูกปั๊บเนี่ยเดือนที่หกคุณก็ได้กินแล้ว
อืมหกเดือนเองนะครับ
ครับครับ
ไวล่นล่นระยะนะ
ครับครับแล้วผมเนี่ยส่งไปรษณีย์
ปกติทั่วๆไปไม่ใช้ตามระบบโปรพัทเนี่ย กี่เดือนถึงเก็บได้ครับ
มามะนาวเนี่ยส่วนมากก็ที่เขาทำทั่วๆไปก็ปีได้หนเดียวแต่พอใช้ระบบโปรพัทเนี่ยแล้วก็มะนาวพันธุ์ที่ผมทำเนี่ยเป็นมะนาวแป้นพิเศษ
อืม มันพิเศษ
ของของจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะ
ครับ
มีที่นี่ที่เดียว
ครับ
แล้วก็ผมส่งกิ่งพันธุ์ไปเนี่ยคุณไม่ต้องมามามาเอาที่บ้านหรอก และถูกด้วยส่งถึงบ้านก็อยู่ประมาณหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบเท่านั้นแหละ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบบาทต่อกิ่งนะครับ
ต่อกิ่งครับคุณสามารถปลูกเลยนะนั่นแหละ
แล้วเป็น เป็นมะละกอครับ
มะละกอนี่ก็ส่วนมากถ้าไกลๆถ้าเขา แบบ เขาก็มีมีมีเรื่องที่ว่า เวลาเพาะกล้าเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคหรือเราไม่สันทัดเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่เคยงอกมาอะไรมันปัญหามาก
ครับ ครับ
ผมก็แนะนำถ้าแนะนำคุณทำอย่างนั้นได้คุณก็เอาเม็ดกล้าไปถ้าไม่ไม่ได้ง่ายก็ผมเพาะ
เพาะให้
ส่ง ผมเพาะแล้วคุณมาเอาเองหรือจะให้ทางทางอ่า
อ๋อ
ทางอาจารย์เล็ก
โอพัดอ่า
เขามารับไปไปส่งก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับอย่างมะละกอนี่ลุงกมลขายก้าหนึ่งกี่บาทครับ
ถุงนึงเนี่ยมันจะมีสองต้นถึงสามต้น
สามสองสามต้นนะ
อ่ามันไม่ไม่ไม่ต้นหนึ่งผมจะไม่ให้เพราะว่าส่วนมากจะเป็นสองต้นถึงสามต้นเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะถุงนึงผมขายแค่สิบบาทครับ
ถุงละสิบบาท
ที่อื่นเนี่ยเขาทำเนี่ยไม่ใช่ของไทยอาจจะเป็นสิบสองสิบสามพอไปเอาไปปลูกแล้ว ลูกไม่มีมั่งอะไรต้นไม่สมบูรณ์มั่ง
ครับ
ครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วก็คือถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับในการที่จะ อยากจะซื้อกิ่งพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะละกอหรือมะนาวแป้นพวงของสวนลุงกมลเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับที่ โปรพัฒน์ก็ได้นะครับเบอร์
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด แปด หรือว่าโทรมาติดต่อกับลุงกมลโดยตรงก็ได้เบอร์อะไรครับลุงกมล
ครับครับ ศูนย์แปดหกศูนย์สองเก้าห้าแปดหกสามครับ
นะครับก็อันนี้ก็ เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะให้เกษตรกรนะครับ ได้ ใช้ระบบแบบปลอดสารนะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงกมลมากนะครับที่ให้ ความรู้และก็ เกษตรกรท่านใดในโอกาสหน้ามีโอกาสอยากจะซื้อกิ่งพันธุ์หรือว่าขอคำแนะนำก็โทรหาทางลุงกมลได้เลยนะครับวันนี้เราทีมงานเกษตรโปรพัฒน์ก็ขอ